สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมองหาไอเดีย และแนวทางสำหรับการสร้างบ้าน วันนี้ทางช่องบ้านในฝันมีแบบบ้านสวยในสไตล์โมเดิร์น รูปทรงทันสมัยมาฝากเพื่อนๆกัน ซึ่งจะดูเรียบง่ายแต่หรูหรา ออกแบบมาสวยงามขนาดไหน มารับชมมาพร้อมกันได้เลยค่ะ บ้านหลังคาปั้นหยา สไตล์โมเดิร์นเรียบง่าย แต่มีความทันสมัย เรียบโก้ หรูหรา หลังนี้ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ โรงจอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ราคาก่อสร้างอยู่ที่ราวๆ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ซึ่งออกแบบฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างลงตัวและน่าสนใจมากๆ หลังคาบ้านรูปทรงปั้นหยา มุงด้วยกระเบื้องแผ่นเรียบ สีเทา บ้านมีกันสาดยื่นออกมา เป็นพื้นที่จอดรถ โดยฝ้าเพดานกุด้วยงานไม้ และติดตั้งโคมไฟดาวไร้ทั่วทั้งบริเวณ บริเวณพื้นปูด้วยกระเบื้องสีดำที่มีลาดเอียงสำหรับทางเข้าบ้าน ผนังด้านหน้าของบ้านตกแต่งด้วยงานไม้สีน้ำตาล ให้ความรู้สึกถึงความอบอุ่น และยังมีการติดตั้งประตูและหน้าต่างบานใหญ่ เพื่อช่วยเพิ่มแสงสว่างภายในตัวบ้าน และทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก พื้นที่จอดรถหน้าบ้าน อีกมุมสวยๆสำหรับบริเวณด้านหน้าของบ้าน โดยส่วนของฐานบ้านยังมีการเทพื้นฟุตบาททางเดิน เพื่อช่วยเสริมความแข็งแรงและง่ายต่อการทำความสะอาด ห้องโถงสีขาวภายในบ้านถูกตกแต่งด้วยฝ้าหลุม โคมไฟในแบบเซนเดเรีย โดยพื้นที่ส่วนนี้ดูกว้างขวางและยาวไปจนถึงสวนครัวหลังบ้าน อีกมุมสวยจากด้านในสู่ภายนอกตัวบ้าน ห้องนอนโทนสีเดียวกับห้องโถง พื้นห้องปูด้วยลามิเนต ห้องนอนอีกห้องเป็นห้องนอนใหญ่ซึ่งมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำถูกออกแบบตกแต่งให้มีพื้นที่สำหรับโซนเปียกและโซนแห้ง ด้วยการกั้นกระจกใส ผนังห้องกุด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาว อีกมุมหนึ่งภายในห้องน้ำ ห้องน้ำอีกห้องโทนสีขาวดำ กุเนื้อกระเบื้องลายหินอ่อน พื้นที่ห้องครัวมีเคาน์เตอร์สำหรับประกอบอาหาร อ่างล้างจาน ตู้เก็บของ และหน้าต่างเพื่อช่วยระบายอากาศ บ้านหลังนี้เป็นผลงานการออกแบบและดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัท TT Design and Construction หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด บริการรับสร้างบ้านสร้างอาคาร รับเหมาก่อสร้าง รับออกแบบ และเซ็นรับรองแบบ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถดูข้อมูลได้จากด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ